มากราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ Harley Davidson of พิษณุโลกนะ เดี๋ยวจะพาไปดู Road Glide สองพันยี่สิบสี่ นี่ ศูนย์ฮาร์เลย์เนี่ยครับ of พิษณุโลก นี่ Street Glide ยี่สิบสี่ คันไหนพี่อาจองคันไหนไว้ พี่อาจองคันไหนไว้
อยู่ในนู้น
อ๋อเข้าไปแล้วนะพี่อา Road Glide เอส
เอาเข้าไปแล้ว
ที ครับ
เอาเข้าไป
เดี๋ยวรับรถพรุ่งนี้เดี๋ยวรับรถพรุ่งนี้เดี๋ยวถ่ายคลิปให้ดูอีกที
เปลี่ยนแฮนด์ใหม่
ไปไปไปดู Road Glide ยี่สิบสี่ดีกว่าพี่อา
อืม ว้าวไหม
ไม่พี่ว้าวไหมพี่ซื้อ Road Glide เอส ที
ผมก็ ไม่รู้สิแต่ผมชอบตัวเก่ามากกว่า
เนาะตัวเก่ามันอารมณ์
มันอารมณ์มันได้กว่า อันนี้มันหัวปลาดุกมันใหญ่ไปหน่อยเนี่ย
อะไรเขาเรียกอะไรนะเนี่ย Shark Nose เหรอ
ไม่ใช่คูโบต้า
คูโบต้า ไฟหน้าลองไปเปิดหน้าคูโบต้าดูนะ
ไฟหน้าเอ้ยไฟหน้าซีวิก หัวคูโบต้า
โอ้โห หน้ากากคูโบต้าแต่บางคนสั้นเหมือนกัน
ไม่ก็สวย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 
สวยนะสวยสวยมันสวยใน gen ใหม่
<laughs> คุยคุยเล่นเล่นคุยสนุกสนุก
เออมันมันมันสวยใน gen ใหม่นะ
มีหม้อน้ำหล่อหล่อหล่อ
อ๋อ
หล่อฝา
อันนี้มีน้ำหม้อน้ำระบบน้ำหล่อฝาด้วย สมเก่าเราไม่มีนะพี่อานะ ล้อล้อเขาก็มีลูกเล่นขึ้นมาเนี่ยฮะกัด
อืม
อันนี้ล้อมันดูผู้ใหญ่ไปเลยเนาะพี่อานะ ถ้าลายแบบเนี้ย
ใช่
แต่ผมเนี่ยข้องใจกับหน้าคูโบต้าเนี่ยนะมันก็สวยในในแบบ
เออสวยในแบบนึงใช่
รถเจนใหม่ คอมได้ไหมนะพี่อาลองคอมดิ
นะ พี่คอมนี่ตลกไปเลยนะ
ไหนลองพี่อาลอง <laughs> Road Glide ยี่สิบสี่ครับโอ้โหเบาะมาคนซ้อนหนาๆเลยนะ
แต่ยอมรับดีบอก
เนาะเบาะดีเบาะดีไม่เป็นไรเดี๋ยวเราซื้อใส่เอา เนี่ยพี่อาซื้อ Road Glide เอส ที ไปเรียบร้อยละ ไม่ถูกใจ Road Glide ยี่สิบสี่ครับแต่แฮนด์เนอะพี่อา แฮนด์ดีเลยนะ
แต่รถดูเบาสบายนะครับแฮนด์ดี
เนี่ยเนี่ย ช่องแฮนด์มันตรงเลยอะ
ใช่ ขี่สบายขึ้น แฮนด์ดีมาก
แฮนด์เนี่ยองศาแฮนด์มันแบบ
องศาดีมาก
องศาแฮนด์ใหม่ดีมากแล้วจอเป็นจอเป็น
ไม่ห่อ
full ที เอฟ ที เลยนะ
ใช่ใช่ครับ
แล้วตุ๊กตาใหม่เขายกขึ้นบนด้วยนี่
ก็มีฟินฟินตรงนี้ด้วยนะตัวตัวเก่าปรับไม่ได้ตัวนี้ปรับได้นะ
อ๋อตัวนี้
อ่าปรับองศาได้
ปิด ปิดเปิดได้นะ
ใช่ใช่ใช่ปรับให้รูดลมอะไรได้
อันนี้อันนี้บังลมถ้าเราร้อนเราก็เปิดเงี้ยอ่า
แล้วก็เปิดให้รูดลมขึ้นอะไรได้
ลมเข้า ไอช่องลมปิดเปิดก็ยังเหมือนเดิม
ใช่ครับ เหมือนเดิมครับปรับองศาได้
เออปรับองศาได้ด้วย
จะเอาขนาดไหนก็ได้ อ่าไม่มีเปิดไม่ไม่ก็เปิดปิดปกติแต่สามารถปรับระดับได้
อันเก่าปรับไม่ได้นะแม่นะมันจะตายตัวไปเลย
อันมันปรับใช่ตายตัวไปเลยเปิดกับปิด
องศาชิวอะพี่ บังไหม
ไม่บังครับเหมือนเดิมเหมือนเดิม
แต่มันต้องมองไกลๆอยู่แล้วเนาะขี่ขี่รถหน้ากากอ่ะ
อืมมองไกลอยู่แล้วดี บอกก็ดีนั่งดีอะไรดี
อืมเบาะนั่งดี
แต่รู้สึกปุ่มเยอะไปนิดนึง
ปุ่ม ปุ่มพี่อะมัน road glide ยี่สิบสี่ดูดิ
ปุ่มปุ่มจะเยอะหน่อยนะครับเหมือนจอยสติ๊กเล่นเกม
เยอะมาก แค่ road glide เอ ที ก็เยอะแล้วนะผมว่าปุ่มไม่ไม่
<laughs> นี่เยอะเยอะมาก
นะเกะดูเกะหน่อยดิ
ดูเกะดูเกะดิ อ่าขึ้นมา
อ่าเกะเป็น pop-up
มีสาย
ของตัวเก่าเรามันยกเอา
มีสายมีสายนี่ให้
อ่ามีสาย ไอ ไทซีไทซี
อะไรนะไอซีไอซีให้แล้ว
มีไทซีให้ข้างนู้นล่ะ
ข้างนี้ช่องลึกอยู่นะครับ
มีไหม
มีอะไรเนี่ยมีกุญแจ
กุญแจ ดูดูหน้าตากุญแจใหม่ดิพี่ฮะ กุญแจเก่ามันจะกลม
หน้าตากุญแจมัน ก็จะดีๆนะครับ ไม่กล้าเปิดของเขาเดี๋ยวเขาว่า
กุญแจใหม่จะเป็นเหลี่ยมๆ แค่เปลี่ยนทรงเป็นเหลี่ยมๆแค่นั้นแหละอันนี้กุญแจล็อกคอ
อืม ลึกอยู่ครับใส่ปืนน่าจะสบาย
แยกเอาข้างข้างนู้นใส่ปืนข้างนี้ใส่แม็กเออเวลาเจอด่านจะได้คุยง่ายหน่อย
<laughs>
เครื่องเสียงก็ยังเป็น ฮาร์เลย์ธรรมดาเนาะ
ใช่ฮาร์เลย์ธรรมดา
ธรรมดา
ยังไม่เป็น Rockford
พวกทรงถังนะพี่มันมันเหมือนเดิมไหมเหมือนเหลี่ยมขึ้นเนาะ
ทรงถังจะมีเหลี่ยมด้านข้างเพิ่มขึ้น
เออ
ถังน้ำมันเปิดง่ายขึ้น เปิดง่ายๆ
ฝาถังเป็นไอ้ keyless
เอ่อรู้สึกไม่เป็น keyless นะเป็นธรรมดาแต่เปิดง่าย
อ๋อไม่
แต่น่าจะมีของแต่งมาหรือว่าของศูนย์มา เพิ่มที่จะเป็น option เพิ่มขึ้น
กองก็แบบเรียบร้อยไปเลยเนาะถ้าเป็น
ลองเรียบร้อยลุยฝนได้ครับ
ถ้าเป็นร้อยสิบเจ็ดที่เป็น เอส ที จะเป็นแบบไอ้ skimming
อ่า skimming
เอออันนี้จะเป็นแบบกองโรงงานไปหน่อย
เปลือยเลย ที่สำคัญมินี่ครับ
เออเครื่องใหม่แต่ว่ายังไม่ได้นะ
เครื่องใหม่ อ่ายังไม่มี
ยังไม่มีวี
อะไรนะ
วี ที ไอ
เอ่อ วี วี ทีไอยังไม่มี
เป็นแค่ฝาครอบมา
เอาไว้รอเอาไว้รอ
เออไว้รออัพเป็น วี วี ที ไอ ได้นะแล้วโลโก้ใหม่นะพี่นะนี่
แต่โลโก้สวยนะผมชอบโมเดิร์นสวยนะ
โลโก้สวยเนี่ย มันดูพรีเมียมเลยเนาะ
แต่ยังไง ผมก็ว่าแบบเนี้ยมันเปลี่ยนเปลี่ยนโลโก้อะไรได้ง่ายแต่ที่ว่ามันยากสุดคือความเป็น
อืม
signature ที่มันพิมพ์ลงไปในถังอ่ะไอ้ตรงนั้นน่ะสำคัญ
ใช่ แต่รถมันดูแบบมันทันสมัยเกิน <laughs> อืมมันไม่คลาสสิกอะ
มันทันสมัยไปนิดนึงเนาะ
กระเป๋าอะกระเป๋าเปิดเหมือนเดิมไหมเนี่ยกระเป๋าเปิดเหมือนเดิม กระเป๋าเหมือนช่วงช่วงนี้จะกว้างขึ้นเนาะแต่ว่าช่วงท้ายจะตัดไป
อืมสั้นขึ้นแต่เหมือนตัวนี้อ้วนขึ้น
อ้วนอ้วนออกข้างขึ้น
เออ อ้วน
แต่หน้าตามันมันมันขัดใจมันทันสมัยไปนิดนึงพี่อาร์เลยเลือก Road Glide เอส ที นะ ซื้อแล้วครับรับรถพรุ่งนี้เดี๋ยวถ่ายให้ดู นี่ Road Glide ยี่สิบสี่ หน้าคูโบต้า ผมไม่ได้ลองขี่นะรถเขาไม่ตัดให้ลองขี่หรอกครับเขาจะไว้ขาย
สวยอย่าง
เอาคลัตช์สาย คลัตช์สายเหมือนเดิม
แต่ใส่เหมือนเดิมใช่ใช่
เป็นคลัตช์สายเหมือนเดิม เครื่องก็เป็นหนึ่งหนึ่งเจ็ดเหมือน Road Glide เอส ที
มีโหมดให้เลือกนะครับรุ่นนี้มีโหมด
อ่าโฉมโฉมนี้มีโหมดเนาะพี่อาเนาะ
อ่าโฉมนี้มีโหมด
ปรับโหมดได้
โหมดสปอร์ตโหมด road rain
Road Glide ยี่สิบสี่ฮะ Street Glide ไหมพี่อา
ฮะ
Street Glide ยี่สิบสี่
Street Glide ก็สวย
เออ แต่ผมมาช่วงแฮนด์นะช่วงแฮนด์ Street Glide พอดีเลย นี่ครับ Street Glide สองพันยี่สิบสี่ นี่ไฟเลี้ยวอยู่นี่เอ๊ะผมว่าไฟเลี้ยวสวยนะเนี่ย Road Glide ไฟเลี้ยวก็อยู่ในในในไฟหน้าไปเลย
มองไปมองมาตุ๊ถ้าโมเดลนี้ผมว่า Street Glide สวย
อ่าถ้าโฉมยี่สิบสี่อ่ะ
อ่ายี่สิบสี่ Street Glide สวย
Street Glide สวย หน้าเหลี่ยมไฟ ไฟมันกึ่งกลมกึ่งเหลี่ยมอ่ะ เนี่ยตัดเส้นเหลี่ยมบนแล้วช่วงนี้เป็นโค้งๆนะ สวยนะสวยนะพี่อาเนาะ
สวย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 
เนี่ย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 ช่วงปีกเนี่ย
มีฟินปีก
หน้าเขา
ใส่สวย
สวยนะ Street Glide ใหม่ ตัวรถ ตัวรถพื้นฐานตัวรถเหมือนเหมือน Road Glide เนาะพวกบังโคลนพวกล้อเครื่องอะไรครับ แต่ว่าหน้ากากมันเนาะ งานชิวกระจงกระจก
ดูดีๆใช่
เฮ้ยเหมือนมันจะต่ำๆเนาะพี่อาร์เนาะ
มันต่ำนิดนึงแต่มันขี่สบาย
เมื่อพี่อาร์ลองนั่งให้ดู เนี่ยไฟท้ายไฟท้ายเหมือน
ไม่รู้นะสำหรับคนตัว
ซี บี โอ ละ
สำหรับคนตัวเล็กอย่างผมนะ
อืมพี่อาร์ลองนั่งมันเหมือนต่ำดีเนาะพี่อาร์เนาะ เออ
เบาครับเบาว่องเลย
เฮ้ยสวยนะพี่อาร์ พอเป็น Street Glide ใหม่สวยนะ
ครับเบาเนี่ย เหมือนรถไม่หนักเลย
อืมโยกง่ายอันนี้อะไรมันเนี่ยพี่อาร์
อันนี้ครับ
ระบบน้ำเลี้ยงเสื้อเขาใช่ไหม
ใช่ครับ ระบบน้ำเลี้ยงไอ ไอฝาสูบครับ
อ๋อมีน้ำเลี้ยงฝาสูบเข้ามาแล้ว
มีมีเหมือนลักษณะ เหมือนเขาเรียกอะไรหม้อน้ำอ่ะ
โอ้โหแต่
น้ำยาหล่อเย็นน้ำยาหล่อเย็น
แต่อยู่นี่ แต่น่ารักเลยอยู่ตรงปลายตีนนี่ เครื่องหนึ่งหนึ่งเจ็ดเหมือนกันครับ จอจอก็เหมือนกันเนาะพี่อาเนาะ
ใช่จอคล้ายๆกัน
จอเหมือนกันปุ่มเยอะเหมือนกัน
อันนี้ก็มีลิ้นชักนะครับ
โอ้โห
ใส่ได้กระบอกเล็ก
ใส่ปืนได้นะมีลิ้นชัก
ๆใช่
เฮ้ยโคตรเท่มีที่ชาร์จให้ด้วยเออมีสายไทซี
อ่ามีที่ชาร์จให้ด้วยใส่โทรศัพท์ได้ครับ
เฮ้ยอันนี้เจ๋งมากพี่อามีลิ้นชักอย่างนี้เลย
เอออันนี้ใส่ได้
เฮ้ย Street Glide เท่
เอาไว้เก็บตังค์ถ้ามีเมียคนมีเมียห้ามบอกว่ามีลิ้นชักตรงนี้นะครับ
ได้ซ่อนตังเมียได้เห็นไหม
เออซ่อนตังค์เมียได้ครับ
เมียไม่รู้หรอกเมียเปิดได้แค่กระเป๋า
นี่ครับ
เฮ้ยแต่มัน
มันออกสปอร์ตสปอร์ตหน่อยครับ
ซิ่งหน่อยเนาะ
เออมันออกซิ่งๆเนี่ยเบาอย่างเงี้ยเข้าโค้งนี่ง่ายมากเลยนะ
อืม เนาะเขาโค้งง่ายเนาะพี่เนาะ
เข้าโค้งง่ายมากคันเนี้ย
เพราะว่า องศาแฮนด์นะเนาะ
ใช่องศาแฮนด์นี่แบบ เหมือนไอ้นี่เลยมันพอดีเลยเนี่ย
อืมแล้วผมว่า Street Glide มันดีตรงที่ว่ากระจกมันติดกับหัวเนาะ
ใช่
กระจกมันจะติดอยู่หัวมันไม่ได้ตั้งขึ้นมาเหมือน Road Glide ครับ กระจกสวย
เข้าโค้งง่ายคันนี้
นะดูดูสวยนะถ้า Street Glide ยี่สิบสี่นี่ผมว่าสวยเลย ตัวเครื่องเหมือนกันครับพื้นฐานเดียวกัน Road Glide แหละ Street Glide ยี่สิบสี่ ล้านเท่าไหร่นะพี่อา
โอ้ไม่แม่นเรื่องราคาครับ
จำจำราคา
แต่น่าจะอยู่ที่ล้านหกกว่ากว่ากว่า
Street Glide ไม่ได้แต่แต่แต่ Road Glide มันล้านเจ็ดเนาะ
ใช่ ใช่
Road Glide ยี่สิบสี่ล้านเจ็ด
มันจะต่างกันนิดหน่อยประมาณ
อืมนิดหน่อย
แปดหมื่นถึงแสนแล้วครับราว
ล้านเจ็ดล้านเจ็ดอืมเอาเงินเกือบสองล้านมาซื้อมอไซค์อะ <laughs> Street Glide แต่ไฟท้ายสวยเลยไฟท้ายใหม่ ได้ไฟ ซี วี โอ มาเลย ใช่ไหมพี่ไอ
ๆใช่ใช่ได้มาเลยพร้อมเลย
อืม เป่าเหมือนกันเหมือนกัน Road Glide เบาะเหมือนกันเหมือนกันทุกอย่าง S เอส จี ยี่สิบสี่ อาร์ จี ยี่สิบสี่ตัวรถเหมือนกันต่างแค่หน้าตาครับ Road Glide ก็จะเป็น
พอมองก็จะเหมือนซีวี
ปลาดุก
โอ เลยอ่ะเอางี้กัน
เหมือน ที วี โอ เนาะ
มองก็แทบไม่รู้ว่าถ้าไม่ติดสติ๊กเกอร์ ซี วี โอ หรือใส่ของแต่งเพิ่มสักหน่อยนะ option นะ
ใช่เพิ่มของแต่งนี่เป็น ซี วี โอ ไปเลย
เออ
เพราะว่าไฟท้ายมา ซี วี โอ แล้วอ่ะ แล้วเครื่องเครื่องใหญ่แล้วอ่ะร้อยสิบเจ็ด
ใช่
แต่ไม่รู้ว่าระบบไอ้เนี่ยมัน จะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าเนาะพี่เนาะระบบน้ำเลี้ยงเวลาใช้งาน
ในอนาคต
อืม
ใช่ใช่แต่ว่า
มันยังใหม่อยู่
ยังใหม่อยู่ครับยังไม่รู้ ไม่ชอบเสี่ยงครับเลยซื้อตัวเก่า
<laughs>
ที่กลัวที่สุดคือจอครับ
เนาะ
ครับตอนนี้ไม่ได้ ไม่ได้เปิดสวิตช์ครับจอจอ
ไม่เขายังไม่ได้ใส่แบต
จอมันดับอยู่
อืมเขายังไม่ได้ใส่แบตมันมันใหญ่มากเลยจอนี่เป็นศอกเลย
เออใหญ่มาก
แล้วแล้วราคา
ถ้า
service มันก็จะสูงตามไปนะ
น่าจะแรงใช่ใช่ แต่ถ้าขี่กลางคืนก็น่าจะสว่าง
ผมว่ามันมีตัดแสง
แบบสะท้อนลูกตานะ
ผมว่ามีตัดแสงเนี่ย
เนาะน่าจะมีแต่แสงเนาะ
ใช่ผมเคยใช้ Triumph อยู่จอมันตัดแสง
สวิตช์มันปรับแสงได้อย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ตัดแสงได้แล้วก็ดู ประกับแฮนด์นี้แบบเอาเหอะกดไม่ถูกอะ
อลัง
จอยสติ๊ก
อะไรบ้างก็ไม่รู้ <laughs> เยอะ
ไม่ดิบไม่เถื่อนแล้วอะ smooth smart เลยอะ เฮ้ยแต่ Street Glide มีค่าถัง ทำไมก็จะเขียนว่า Street Glide นะ Road Glide ก็เขียนว่า
เอ อมีสติกเกอร์
Road Glide ฝาถังก็เปิดง่ายเหมือนกัน
ต่อต่างมาอยู่ตรงกลางละ
อืมฝาถังเปิดง่ายเติมง่ายนี่เปิดง่ายแล้วอยู่ตรงกลาง
เต็มง่าย
โฉมเก่าจะอยู่ข้างนะพี่แอนนะต้องต้องหมุนข้างๆใช่แต่ประโฉมยี่สิบสี่นี่ถังอยู่ตรงกลางเหมือนแพนอเมริกาเลย
หมุนข้าง แต่ข้อดีนะครับเวลามันขูดมันอะไรมันเปลี่ยนได้แต่ตัวเก่ามันขูดแล้วมันเปลี่ยนไม่ได้
ใช่ ถ้ามันขูดมันโดนถังเลยเนาะ
เออมันโดนถังเลย แต่อันนี้มันเปลี่ยนได้
อันนี้อันนี้เราเวลาแบบสีลอกอะไรยัง service ง่าย
อ่า service ง่ายใช่
service ง่ายแต่ราคาไม่ง่ายครับ ราคาแรง
แล้วแต่ความชอบ
แล้วแต่ความชอบนะ
แต่ผมชอบตัวเก่ามากกว่า
<laughs> ผมก็ชอบตัวเก่าสุดท้ายซื้อตัวเก่า
มันดูเป็นมันดูมันดูความเป็น signature ของฮาร์เลย์มากกว่าอันนี้มันจะออก modern ไปแล้ว
ไปไปดูรถพี่อาร์ดีกว่าโฉมเก่า road glide เอส ที นู่นนะ
ครับ ไปดูโฉมเก่าก่อนใช่ไหม
พาไปดู road glide เอส ที ครับซื้อไปแล้ว แต่งอะไรไปมั่งพี่อาร์
ใส่แฮนด์ของฮาร์เลย์ทรงศูนย์ไปครับเป็นสิบสี่นิ้ว
แล้วก็มีท่อเนาะท่อแวน
แล้วก็ ท่อแวนแต่ยังไม่มาของยังไม่มา
เสื้อผ้าก็มีนะ
มีกัน กันล้ม
ซื้อเสื้อยังพี่อาร์
ยังไม่ได้ซื้อ
<laughs> ซื้อรถ
ไม่ไม่รู้มีไซส์เราหรือเปล่าเราอ้วน
ซื้อรถตังหมดไปแล้วนี่พี่อาร์ซื้อไปแล้วครับ road glide เอส ที เดี๋ยวรับรถพรุ่งนี้ ผมว่ามันคลาสสิกกว่านะเนาะพี่อาร์เนาะ
มันดูทรงมันดู
อืมเราชอบแบบนี้มากกว่าที่มันเป็น manual นะ
มันเพียวๆหน่อยๆเราชอบอย่างนี้
มันอมตะเพราะว่า road glide มัน gen นี้มานานแล้วอะ เนี่ยฝาถังเก่ามันจะอยู่ข้างแบบนี้นะ หมุนแล้วตรงนี้ครับตรงกลางมันจะเป็นแค่ floorboard เฉยๆเนี่ยเราเรือนใหม่มันก็ยังเป็น อนาล็อกอยู่ข้างบนจะเป็นไอ้พวก media เนาะเนี่ยนะ เนี่ยฝาถังเปิด
นี่ เป็นอย่างนี้
บางคนก็ไปใส่ pop-up
ใช่
แต่ง เนี่ยเรือนใหม่มันยังเป็นเข็มอยู่เนี่ยวัดแวดวัดโวลต์เกน้ำมันไอ้พวก
service ง่ายครับ
ตรงนี้มันจะเป็นแค่ media เป็นเพลงกับ navigator นะแล้วก็ ประกับแฮนด์ก็อารมณ์เดิมฮาร์เลย์ ไม่เยอะเท่าไหร่ อารมณ์เดิมข้างนี้มีจอยสติ๊กเหมือนกัน ไอ้ไอ้ปุ่มนี้ก็ปรับแค่หน้าจอ เนี่ยบอก เอ ที ซิ่งอย่างเงี้ยกระเป๋าสวย
ทรงทรงกระเป๋าจะผอมๆมาหน่อย มันจะไม่อ้วนๆ
แล้วแล้ว road glide เอ ที กระเป๋าสั้น ซื้อไปแล้ว
โดยเฉพาะล้อครับชอบล้อล้อน้ำตาลไหมครับ
<laughs> ล้อ ล้อ เอ ที สวยนะเป็นน้ำตาลไหม
อืม
ผมว่าโฉมโฉมเนี้ยยังไงก็ยังคลาสสิกอยู่นะ เนาะ เอที
ใช่
road glide เอ ที สุดท้ายจบ road glide เอ ที ครับ ล้านเท่าไหร่เนี่ย
หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นสองพันครับผม
เราซื้อในราคา gift voucher ด้วย
ใช่ครับถ้าไม่ซื้อตอนนี้ไม่รู้จะซื้อตอนไหนนะครับคุ้มมาก
ใช่เนี่ยรถ รถที่ศูนย์เอ่ออันนี้พิษโลกเนาะมี gift สามแสน
ใช่ครับ
เนี่ยโฉมนี่นะ เอ ที สามแสนตอนนี้น่าจะเหลือสามคันเอง หมดละ
ใช่จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
หมดนี้ก็คือหมดละไม่มีละ road glide เอที
ได้ gift voucher ดีมาก เซลล์ก็ service ดีมากครับผม
ใช่ เดี๋ยวค่อยไปคุยกับเซลล์น้องปอย
ได้ครับ
ตอนนี้เหลือสามคันนะ Road Glide
สีขาวมีอยู่สองคันนะครับตอนนี้
อ๋อสีขาวยังมีสองคันนะ
ใช่
ประมาณเหลือสี่คันเนี่ยใครหาอยู่ตอนนี้กิฟสามแสนนะที่ศูนย์พิษโลกนะ
มาเลยนะที่สุดพิโลกนะหมดแล้วหมดเลย
สีขาวก็สวยครับ
สีขาวก็สวยครับผม
แล้วแล้วแล้วแต่คนชอบอันเนี้ย แต่ผมว่าโฉมเนี้ยรอ โฉมโฉมยี่สิบสี่มันดูแบบทันสมัยไปนิดนึงเนาะพี่อาร์เนาะ
เนาะ เออมันทันสมัยไปนิดนึง ผมนี่สวยครับ
อันนี้ Sportster S
ไฟหน้าก็ไปใส่บาจาสองดวงก็ยังสวยอยู่
ใช่ปลาดุกอะยังไงก็ยังสวยนะพี่อาร์เนาะ
เออ ใช่
มีรถคิง
รถคิง
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ค่อยมองกันเท่าไหร่ <laughs> ส่วนมากก็ต้องจบหน้ากากเนาะพี่อาร์เนาะ
ใช่ครับจบหน้ากาก
ยังไงต้องจบหน้ากาก
ขี่ถ้าขี่เดินทางทัวริงสบายสุดครับผม
ลิงสบายสุดอะผมลองมาแล้วเมื่อวานทำคลิป Sportster โอ้โหเหนื่อยเลย <laughs> คลิป Sportster ไม่ไหวเหนื่อยยังไงก็ต้องหน้ากากเนี่ยครับ
ครับ
ซื้อแล้วพี่อาร์ซื้อแล้ว road glide เอส ที เดี๋ยวรับรถพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่ายคลิปรับรถพี่อาร์ให้ดู ส่งถึงบ้านเนาะพี่อาร์เนาะ
ส่งถึงบ้านครับผม
gift voucher สามแสนนะครับตอนนี้มันก็จะตกรถเหลือประมาณล้านสี่
ร้อยสี่กว่าๆครับ
ล้านสี่กว่าๆคุ้มมาก
ไม่รวมของแต่งนะถ้าของแต่งก็แล้วแต่เราเลือกครับผมว่าจะไป
ของแต่งเราก็เลือกใส่เอา
เอาเท่าไหร่
ไปคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากพามาดู Road Glide ยี่สิบสี่ครับสุดท้ายซื้อ Road Glide เอส ที <laughs> ราคาดีแล้วก็โฉมโฉมมันอมตะกว่านะพี่อาร์เนาะ
ราคาดี ใช่ครับผม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่ายคลิปรับรถให้ดูครับรถ พี อาร์ นะ พี อาร์ จัดแล้วครับ road glide เอส ที ไปสำหรับคลิปนี้คงขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ